สวัสดีครับผมบอสเกตบอสเบนนะฮะวันนี้นะครับก็จะมาวัดเอวนะครับของ นะครับภรรยาตัวแสบของผมนะฮะก็บอกเลยนะฮะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมากินของหนักมากนะครับไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับแล้วก็จะเป็นอาหารอื่นๆนะครับที่กินแล้วต้องบอกว่า ถ้าบางคนกินเนี่ยพังและพุงลงแน่นอนนะครับแต่วันนี้นะเราจะมาดูว่าเขาเนี่ยเอว นะครับกี่นิ้วนะฮะวันนี้ก็จะมาวัดกันให้ดูนะครับนะปกติก็ไม่ค่อยชอบวัดนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยได้จับเอวใครนะฮะวันนี้ก็ได้รับเกียรติมากๆนะเกียรติเลยนะฮะ มาจับเอวของคุณเกศนะครับอ่าเอวยี่สิบสี่นิ้วนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าคุณดีขนาดนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆเรามีตัวช่วยครับตัวช่วยของเราก็คือนี่ครับ MiNergy นะครับกินวันละเม็ดสองเม็ดก่อนอาหารได้นะครับหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะครับช่วยลดนะครับพวก ไขมันนะครับบล็อกแป้งอะไรพวกนี้ด้วยนะครับที่สำคัญก็คือบอกเลยว่าปลอดภัยเพราะสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศนะครับลองไปทานกันดูนะครับสวัสดีครับ